สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีลูกค้าทางไกลจาก จังหวัดสกลนครนะครับ ได้มาสั่งซื้อ รถไถนาเดินตามนะครับ เป็นเครื่อง ZT 155 พัดนะครับ รุ่นมือหมุนแล้วก็หาง NC พัด X นะครับ นี่ NC พัด X สยามคูโบต้านะครับ สวยงามครับชุดนี้ ก็ประกอบรอลูกค้านะครับเดี๋ยวลูกค้าจะมา รับเองนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับ เครื่องยนต์ ZT 155 นะครับ รุ่นมือหมุน Direct Injection นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดครับ รองรับน้ำมัน B20 นะครับผม รับประกันคุณภาพ3 ปีเต็มนะครับเครื่องยนต์ ไฟหน้าก็เป็นระบบ LED นะครับ LED สามารถเปิดปิดไฟสูงต่ำได้ครับ นะครับด้านข้าง สายพานก็ ตาช้างเบอร์77นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ถังน้ำมันเป็นเหล็ก ถังหม้อน้ำเป็นเหล็กนะครับถังน้ำมันก็เป็นเหล็กเรียบร้อยแล้วครับ ฝาปิดสแตนเลสนะครับตัวนี้ ก็หางก็ สยามคูโบต้านะครับ NC พัด X ตาช้าง4เกียร์นะครับ หาง4เกียร์ วงล้อขนาด28นิ้วนะครับตัวนี้วงล้อ28นิ้วเล็บล้อ3นิ้วครับ มาพร้อมเหล็กรัดล้อนะครับผม ก็4เกียร์นะครับตัวนี้3เกียร์เดินหน้านะครับ3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังครับ ตอนนี้ก็ช่างก็ได้ทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เติมน้ำเติมผงกันสนิมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็จะลองเครื่องให้ลูกค้าเลยครับ ตาติดแล้วครับ ติดง่ายครับ ไฟหน้านะครับ สามารถเปิดปิดไฟสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ เครื่องยนต์รับประกัน3ปีนะครับหางก็รับประกัน3ปีครับ รอลูกค้ามารับจากจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ลองให้ลูกค้าอยู่ที่หน้าบ้านเรานะครับ หน้าร้านนะครับ ขับเร็วมากไม่ได้ครับ ติดถนนใหญ่ ไปเลยครับเนี่ย ครับผม เดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็ลองได้ประมาณนี้นะครับผม ครับเสียงเครื่องเดินเบานะครับ นิ่มนะครับ ส่วนราคาชุดนี้ก็อยู่ที่ 93,000 บาทนะครับ 93,000 บาท นะครับ เครื่อง ZT 155 พัดหางสยามคูโบต้า NC พัด X นะครับ 2 อย่างนะครับ 93,000 บาท พร้อมค่าไถด้วยนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับลูกค้ารับกลับบ้านเองครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ